เรื่องยากๆอีกเรื่องที่คนที่จะสร้างแบรนด์ไม่เข้าใจ หรือบางครั้งก็เข้าใจผิดกันไปใหญ่ จนบางแบรนด์ทำผิด เพราะเข้าใจผิดโดยการตั้งราคาสินค้าตัวเองให้สูงกว่าคู่แข่ง หรือสูงกว่าในท้องตลาด เพื่อจะได้ให้ผู้คนเห็นว่าแบรนด์ของฉันมีคุณค่า เพราะราคาแพงกว่าชาวบ้าน พี่แอนณัฐมนเป็น brand strategist ที่มีประสบการณ์สร้างสรรค์และดูแลแบรนด์ชั้นนำมานานกว่า 20 ปี รวมทั้งมีคลาสสอนเรื่องแบรนด์ทั้งแบบส่วนตัวและองค์กร ถ้าเราพอจะเข้าใจเรื่องคุณค่าของแบรนด์ เราจะเห็นชัดอยู่เรื่องหนึ่งเลยว่า ถ้าแบรนด์มีคุณค่า แบรนด์เราก็จะมีมูลค่าที่เราไม่ต้องลงไปสู้สงครามราคา แล้วถ้าวันนี้แบรนด์เรามีแค่มูลค่าโดยลูกค้าไม่รับรู้ถึงคุณค่าล่ะ ขนาดซาลาเปายังมีคุณค่าจนผู้คนรัก วราภรณ์ซาลาเปา ฝีมือคุณแม่ที่เสิร์ฟด้วยความรักและเติบโตได้เกินพันล้าน สวัสดีค่ะ นี่คือ 527 Talk โดยพี่แอนค่ะ พบกันอีกครั้ง วันนี้พี่แอนต้องขอฝากช่องรายการ 527 Talk นี้ไว้ด้วยนะคะ ก็ขอแนะนำรายการนี้สักนิดนะคะสำหรับบางท่านที่เพิ่งมาเจอเรา ช่อง 527 Talk ค่ะ จะเป็นรายการไขปริศนาเรื่องแบรนด์ ทั้งเรื่องที่เข้าใจผิดให้เข้าใจถูก และการสร้างแบรนด์ หรือมารู้จักการสร้างแบรนด์อย่างจริงจังค่ะ โดยการเอาวิชาการมาผสมผสานกับตัวอย่างเคสจริง แบรนด์จริง ในคลิปค่ะจะเป็นการสรุปเนื้อหาที่ไม่ต้องใช้เวลามาก ก่อนจะเข้าเรื่อง ฝากสนับสนุนช่องเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่แอนกับทีมงานทำช่อง 527 Talk ด้วยนะคะ จริงๆแล้วการสร้างแบรนด์ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ มีองค์ประกอบที่ค่อนข้างหลากหลายที่เราต้องกำหนด และเป็นอีกเรื่องยากๆ อีกเรื่องที่คนที่จะสร้างแบรนด์ไม่ค่อยเข้าใจค่ะ หรือบางครั้งก็เข้าใจผิดกันไปใหญ่ จนบางแบรนด์ทำผิดค่ะ เพราะเข้าใจผิดโดยการตั้งราคาสินค้าตัวเองให้สูงกว่าคู่แข่ง หรือสูงกว่าในท้องตลาด เพื่อจะได้ให้ผู้คนเห็นว่าแบรนด์ของฉันมีคุณค่า เพราะราคาของแพงกว่าชาวบ้าน การสร้างคุณค่าของแบรนด์เป็นองค์ประกอบหลักส่วนหนึ่งในการสร้างแบรนด์ที่สำคัญมาก เพราะเป็นอะไรคะ เพราะเป็นการลงหลักว่าแบรนด์เรามีดีที่จะลงลึกไปอยู่ในใจของกลุ่มเป้าหมาย คุณค่าของแบรนด์ค่ะ ไม่ใช่แค่มูลค่าที่เป็นต้นทุนบวกกำไรและได้ราคาขายที่เป็นมูลค่าที่ประเมินทางกายภาพ อย่างที่บางคนเข้าใจผิดค่ะ ว่าราคาขายคือคุณค่าซึ่งไม่ใช่ ถ้าเราพอจะเข้าใจเรื่องคุณค่าของแบรนด์ เราจะเห็นชัดอยู่เรื่องหนึ่งเลยค่ะว่า ถ้าแบรนด์มีคุณค่า แบรนด์เราก็จะมีมูลค่าที่เราไม่ต้องลงไปสู่สงครามราคา แล้วถ้าวันนี้แบรนด์เรามีแค่มูลค่าโดยลูกค้าไม่รับรู้ถึงคุณค่า มันจะเกิดอะไรขึ้น แต่มีแบรนด์ไทยแท้ค่ะเก่าแก่อยู่แบรนด์หนึ่งที่เรียกว่า คุณค่าแบรนด์สะท้อนอยู่ใน DNA ของแบรนด์เลยค่ะ นั่นคือวราภรณ์ซาลาเปา ที่สะท้อนให้เห็นคุณค่าที่แบรนด์เอาใจใส่ลงไปกับสินค้าและดูแลทนุถนอมจนเกิดเป็น รายได้พันล้านได้ในวันนี้ค่ะ จากความรักสู่การลงมือทำด้วยใจรัก ถ้าจะให้พูดถึงซาลาเปาที่อยู่ในดวงใจ จะนึกถึงแบรนด์อะไรบ้างคะเชื่อเลยค่ะว่าหลายคนก็จะนึกถึงซาลาเปาลูกอวบๆค่ะ มีไส้แน่นๆ รสชาติอร่อย แป้งเบาๆ หอมนุ่ม และกินกี่ครั้งก็ยังถูกปากเหมือนเดิม ต้องแบรนด์นี้เลยค่ะ วราภรณ์ซาลาเปา จากร้านขายซาลาเปาที่ตั้งขายหน้าบ้านในตึกแถวที่ตลาดนางเลิ้งค่ะ แถวโรงเรียนสตรีวิทยา1ตรงซอยพัสสุรีด้วยความที่คุณแม่วราภรณ์สุธัญญา เห็นเวลาที่ตอนสามีของเธอไปรับลูกๆกลับมาจากโรงเรียน มักจะซื้อซาลาเปากลับมาด้วยค่ะและกินกันเป็นประจำ คุณวราภรณ์ก็เลยเกิดความคิดขึ้นมาว่างั้นเธอก็ทำซาลาเปาให้ลูกๆกินเลยดีกว่าไหนๆก็มีสูตรที่แม่เคยทำไว้ คุณวราภรณ์เพียงแค่คัดสรรวัตถุดิบดีๆ ไม่ใส่ผงชูรสปั้นลูกให้ขนาดกำลังอิ่มและอัดแน่นไปด้วยไส้ค่ะพอลูกๆได้ชิมแล้วต่างติดใจกันทุกคนค่ะจากที่ทำกินกันในครอบครัวก็มีการแบ่งปันไปกับเพื่อนบ้าน จนใครๆที่ต่างได้ชิมก็บอกกันเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าโอ้ยอร่อยค่ะ คุณวราภรณ์เลยตั้งขายอยู่ที่หน้าบ้าน นี่เลยเป็นจุดเริ่มต้นของวราภรณ์ซาลาเปา สู่การเปิดหน้าร้านใกล้วังนางเลิ้งในปี 2535 ดังเป็นพลุด้วยสื่อ แต่คับแน่นด้วยคุณภาพความอร่อย ย้อนไปตอนที่เริ่มทำขายตามที่ต่างๆค่ะวราภรณ์ซาลาเปายังอยู่ในช่วงยุคที่สื่อเป็นแบบไรคะออฟไลน์อยู่เลยค่ะ การจะทำให้คนรู้จักได้มักจะมาจากการอะไรคะบอกต่อแบบปากต่อปากค่ะ แต่คนเราจะบอกจะแนะนำอะไรของต้องดีก่อน และการทำซาลาเปาของแบรนด์ค่ะเขายึดหลักอยู่อย่างหนึ่งค่ะ เน้นคุณภาพ ถ้าทำให้ลูกได้รับประทานอย่างไร ก็ต้องทำขายให้ได้คุณภาพแบบนั้นเรียกว่า จากรสมือแม่ส่งต่อถึงลูกค่ะ การรักษาคุณภาพของซาลาเปามาจากการเลือกใช้วัตถุดิบที่ดีมีคุณภาพ และทำสดใหม่ คุณวราภรณ์บอกว่านอกจากจะได้รสชาติที่อร่อยแล้ว ยังทำให้ซาลาเปาเก็บได้นานไม่เสียง่ายอีกด้วยค่ะ และด้วยหลักการนี้ทำให้ซาลาเปากลายเป็นที่ชื่นชอบ กินง่าย สะดวกต่อการเป็นอาหารมื้อเช้าที่เร่งรีบก่อนไปทำงาน หรือจะเป็นของว่างช่วยให้อิ่มก็ได้ค่ะ จนกระทั่งมาถึงจุดพีคที่คุณสมัครสุนทรเวชค่ะ อดีตนายกรัฐมนตรีเราค่ะ ที่ได้กินแล้วเขียนในคอลัมน์หนังสือพิมพ์ จนเอาไปออกรายการโทรทัศน์ชิมไปบ่นไปทำให้แบรนด์วราภรณ์ค่ะโด่งดังจนขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยค่ะ แล้วก็มาถึงช่วงที่ธุรกิจต้องขยับขยาย เพิ่มสาขาเพิ่ม การทำโรงงานเพื่อให้รายได้เติบโต และกระจายจุดขายไปยังอะไรคะห้างสรรพสินค้ากับจุดแวะพักในปั๊มน้ำมัน แต่ถึงแม้จะเติบโตได้ไวแต่ว่าการขยายธุรกิจก็เป็นไปอย่างระมัดระวัง และต้องควบคุมการผลิตให้ละเอียดมาก เพราะเมื่อทำของออกมาขายแล้วแบรนด์วราภรณ์จะไม่ทำให้เสียเรื่องคุณภาพ วัตถุดิบต้องดี รสชาติต้องอร่อยค่ะ ไส้ต้องแน่น นี่จึงเป็นจุดแข็งที่เขาใส่ใจ และส่งต่อคุณค่าได้อย่างเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนไปเลยค่ะ ส่งต่อ Brand Value ที่รักษาจากรุ่นสู่รุ่น ถ้านับอายุของธุรกิจแล้วค่ะ ตอนนี้แบรนด์วราภรณ์ก็อยู่มามากกว่า 30 ปีแล้ว จากรุ่นคุณแม่วราภรณ์ที่เป็นผู้ลงมือปั้นซาลาเปาออกมาขาย ผ่านไปจนมีครัวกลางที่ผลิตซาลาเปาและเมนูอาหารต่างๆ ที่ควบคุมคุณภาพอยู่เสมอ ดูในมุมของการทำสินค้าแล้วก็หายห่วงเลยค่ะ เพราะมีการเซตระบบไว้เรียบร้อย ทีนี้ในด้านการบริการหารการจัดการ และการดูแล branding แม้ว่าจะไม่หวือหวามาก แต่พี่แอนคิดว่ารุ่นปัจจุบันที่เป็นรุ่นลูกอย่างคุณภูมิ สุธัญญาลูกชายคนโตของคุณแม่วราภรณ์ ที่คอยดูแลกิจการอยู่ตอนนี้ ก็ยังคงรักษาความเป็นแบรนด์วราภรณ์อย่างใส่ใจเสมอมา เมื่อหัวใจหลักของแบรนด์นี้คือความรักความใส่ใจของคุณแม่ที่ทุ่มเททำซาลาเปาอร่อยๆไว้รอให้ลูกกลับมากินหลังจากกลับมาจากโรงเรียน จากวันนั้นค่ะ จนถึงวันนี้ความรักของแม่ยังคงฝังอยู่ใน value ของแบรนด์ ภาพลักษณ์ของแบรนด์วราภรณ์ก็คือ ร้านซาลาเปาแบบโฮมเมดรสชาติอร่อย เหมือนแม่ทำแถมยังมีเมนูอาหารอื่น ๆ ที่ทำให้อิ่มท้องยาวๆ อย่างเมนูข้าวจานเดียว หรือจะเป็นอาหารที่กินกับกาแฟเพื่อรับประทานในยามเช้าและไปทำงาน หรือไปเรียนต่อทั้งหมดนี้ก็เป็นการคิดค้นเมนูต่อยอด นอกเหนือจากซาลาเปาไว้ เพื่อปรับตัวธุรกิจให้เข้ากับกลุ่มเป้าหมายที่ขยายไปยังทุกกลุ่มค่ะ ไม่ใช่แค่เป็นของว่างที่ซื้อไปฝากคนในครอบครัว แต่เป็นมื้ออาหารของทุกคนในครอบครัว ตั้งแต่เด็กค่ะ ไปยังผู้ใหญ่เลยค่ะ แล้ว Brand Value คืออะไร ฟังตัวอย่างไปแล้วมาฟังเรื่อง นิยามของ Brand Value กันบ้าง ถ้ามันแปลตรงตัวค่ะ ก็คือคุณค่าของแบรนด์ คุณค่าของแบรนด์คือสิ่งที่ลูกค้าสัมผัสได้จากการรับประสบการณ์จากแบรนด์ค่ะ Brand Value ไม่ใช่วิสัยทัศน์ ไม่ใช่นโยบายหรือมุมมอง แต่นี่คือคุณค่าที่ลูกค้าจะรับรู้ได้ แล้วเลือกแบรนด์นั้นๆ ที่ตอบสนอง value ให้กับพวกเขา อย่างที่บอกค่ะว่า Brand Value ของวราภรณ์คือคุณภาพอาหารที่ไม่เปลี่ยนไป และคุณภาพก็เท่ากับรสชาติความอร่อย แบบที่แม่มอบให้ลูกค่ะ เป็นสิ่งที่แบรนด์ต้องคุมให้อยู่และกลายออกมาเป็นการสร้างครัวกลาง ที่เป็นแกนหลักของสายการผลิตค่ะ เพราะการควบคุมรสมือและปริมาณเมนูอาหารให้ได้สม่ำเสมอเท่าๆกันในทุกๆวันและทุกสาขาเป็นสิ่งที่ยาก แบรนด์เลยเลือกวิธีควบคุมการผลิตให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุด นั่นคือการทำครัวกลางค่ะ และเหตุผลหลักๆ ที่ทำไมแบรนด์ต้องสนใจการสร้างคุณค่า เป็นเพราะว่าลูกค้ามักจะหาจุดที่เขากับแบรนด์มีความเชื่อมโยงกัน อย่างแบรนด์วราภรณ์มีการคงไว้ถึงคุณภาพที่ดีมาตลอด การได้รับประทานซาลาเปาอ อร่อยแบบ homemade รสชาติฝีมือแม่ คือสิ่งที่ลูกค้าโหยหา และเมื่อไรก็ตามที่พวกเขาอยากกินซาลาเปาแบบนี้ เขาก็จะมองหาแบรนด์วราภรณ์นั่นเอง และจาก brand value นี้เองค่ะที่ส่งต่อๆกันมาทำให้แบรนด์มียอดขายเติบโต ทั้งจากกลุ่มลูกค้าเก่าและขยายไปยังกลุ่มลูกค้ารายใหม่ จนกลายเป็นลูกค้าประจำในที่สุด นี่เลยเกิดเป็นเส้นทางที่ทำกำไรให้กับธุรกิจได้อย่างยั่งยืน 3 ขั้นตอนก้าวสู่รายได้พันล้าน คุณภูมิที่ดูแลกิจการอยู่ในตอนนี้ค่ะ เชื่อว่าธุรกิจของที่บ้านจะเติบโตแบบออร์แกนิกได้ดี ต้องรักษามาตรฐานและคงรสชาติไว้ให้ได้ตลอด ถ้าขยายสาขาให้มีมากขึ้นแล้ว คุณภาพ drop ลงแบบนั้นจะไม่ดี ต้องระมัดระวังไว้อย่างมาก เลยเป็นสาเหตุที่แบรนด์ไม่มีแฟรนไชส์ค่ะ เพราะต้องการควบคุมรสชาติให้ได้ มาตรฐานทุกสาขา เพื่อรักษารสชาติและ branding ที่สะสมมาต้องไม่เสียค่ะ หากมีการหลุด QC มาจากสาขาใดสาขาหนึ่งค่ะ วิธีการที่สามารถแตะรายได้ไปถึงหลักพันล้านค่ะมี 3 step ที่ย่างก้าวที่สำคัญเหล่านี้นะคะ คือ 1 ค่ะ คงความอร่อยไม่เปลี่ยนแปลง รสชาติวันแรกเป็นยังไง วันนี้ก็เป็นอย่างนั้น ถ้าไม่ใช่แบรนด์อาหารข้อนี้ก็เปรียบเหมือนคุณภาพเลย ในวันแรกที่คุณทำสินค้าหรือบริการออกมาได้ดีแบบไหน อย่าหย่อนมันลงมาค่ะ เรื่องของจุดแข็ง เรื่องของคุณภาพยังไงก็ต้องดีให้ได้ค่ะ เหมือนวันแรกและสิ่งที่ทำได้ คือต้องดีขึ้นไปค่ะ ห้ามลดน้อยลง เพราะเมื่อไหร่ที่สินค้าเปลี่ยนกลุ่มลูกค้าที่เป็นแฟนคลับจะสัมผัสได้เลยค่ะ และอาจเปลี่ยนไปชอบคู่แข่งแทน พอจะจับกลุ่มลูกค้ารายใหม่แล้วถ้าความอร่อยไม่นิ่ง ปรับสูตรไปมาเปลี่ยนวัตถุดิบไปมา จากลูกค้าที่จะติดใจก็อาจเปลี่ยนใจได้ ซึ่งข้อนี้ก็ยังเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของ Core Value ค่ะ คือส่งมอบรสชาติจากมือแม่ที่เอาใจใส่ 2 ค่ะ การพัฒนาที่ไม่หยุดยั้ง ถึงแม้จะเป็นธุรกิจอาหาร แต่อาหารก็สามารถคิดค้นเมนู คิดค้นสูตรของรายการใหม่ๆขึ้นมาได้เสมอ ในตอนที่แบรนด์วราภรณ์จะมาตั้งขายในห้างและปั๊มน้ำมันค่ะมีบางเมนูที่พวกเขาเริ่มทำค่ะและลองวางขายแค่ในบางสาขาค่ะ เพราะต้องการปรุงรสให้ออกมาดีและเข้ากับสไตล์ของเมนูเดิมที่เป็นติ่มซำที่วางขายอยู่แล้ว เช่นการลองทำหมั่นโถมินิแบบปิ้ง เมนูที่นำหมั่นโถมาเจอกับขนมปังแบบ toast ออกมาเป็นอาหารสไตล์วราภรณ์ค่ะ เมื่อทดลองขายจนมั่นใจว่ารสชาติถูกปากลูกค้า และเริ่มติดใจกันแล้ว เมนูนี้จึงเพิ่มลงในสาขาเพื่อขยายการขายให้มากขึ้น เหมือนแม่ค่ะที่สรรหากับข้าวอร่อยๆให้ลูกมากขึ้น 3 ค่ะ เพิ่มเมนูเพื่อเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายใหม่ๆ เพราะซาลาเปาเป็นเพียงของว่างที่ว่ากันตามตรงก็มีกลุ่มคนที่ทานและไม่ทานค่ะ แต่แบรนด์ก็ไม่หยุดพัฒนาพวกเขาทำเมนูใหม่ๆค่ะออกมา จึงเป็นโอกาสที่ช่วยตีตลาดไปยังกลุ่มเป้าหมายให้ได้กว้างขึ้นด้วย แบรนด์วราภรณ์มีเมนูของว่างรสหวานอย่างหมั่นโถค่ะ ที่มี drip เป็นสังขยา มีเมนูเครื่องดื่มเย็นที่เป็นน้ำสมุนไพรและแตกลายมาเป็นกาแฟแบบโกปีด้วยนะคะ ในตอนนี้พวกกลุ่มติ่มซำขนมจีบฮะเก๋าปอเปี๊ยะก็มีขายเกือบทุกเมนู ไปจนเลยคะข้าวหน้าหมูแดงข้าวขาหมูบากุเตแทบจะเป็นร้านติ่มซำโฮมเมดที่มีเมนูครบถ้วนมากๆเลยถ้าไม่กินเล่นอยากกินให้อิ่มเป็นมื้อหนัก ก็สามารถแวะมาที่วราภรณ์ได้เช่นกันค่ะเช่นเมื่อแม่อยากเอาใจหลานๆรุ่นใหม่ ด้วยขนมอร่อยๆค่ะ จาก Key Success ทั้ง 3 อย่างนี้ละค่ะ เป็น 3 step ที่สำคัญที่สะท้อนไปยัง Brand Value ของตัวเอง ที่อยากมอบรสชาติอาหารจากรสมือแม่มายังผู้คนค่ะ ดังนั้นใครอยากจะย่างก้าวได้มั่นคง และสร้างแบรนด์ให้แข็งแกร่ง ก็ลองนำเรื่องราวของแบรนด์วราภรณ์ไปปรับใช้กับแบรนด์ของตัวเอง หวังว่าเรื่อง Brand Value นี้จะส่งต่อแรงบันดาลใจดีๆ ให้กับแบรนด์ของเราทุกคนนะคะ โดยสรุปง่ายๆค่ะ การสร้างคุณค่าที่ชัดเจนและสอดคล้องกับความต้องการของลูกค้า จะช่วยให้แบรนด์ของเราค่ะ แตกต่างและน่าสนใจ สร้างความผูกพันและความภักดีจากลูกค้าค่ะ รวมทั้งโอกาสการตั้งราคาตลอดจนเลยค่ะ สร้างความได้เปรียบในการแข่งขันและการเติบโตในระยะยาวสำหรับใครที่สนใจเรื่องแบรนด์และอยากรู้อะไรเพิ่มเติม ฝากติดตามช่อง 527 Talk นี้ด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาใต้โพสต์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่แอนและทีมงานจะได้หาเรื่องราวที่น่าสนใจมานำเสนอต่อไปค่ะ
สร้างแบรนด์คือทางรอด นี่คืออีบุ๊ก7เคล็ดลับการสร้างแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จทำได้ด้วยตัวเอง ไม่แพง ไม่เข้าใจถามได้ทำตามขั้นตอนในหนังสือ เราจะได้แบรนด์ที่เป็นของตัวเองที่พร้อมจะแข่งขันอย่างยั่งยืน พิเศษ คอร์สการสร้างแบรนด์อย่างจริงจัง branding 101 plus สูตรสำเร็จในการสร้างแบรนด์และทำ brand book สนใจ inbox ได้เลยนะคะ
ฝากสนับสนุนช่องเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่แอนด้วยนะคะ